สวัสดีครับผมสวัสดีทักทายนะครับ เอฟ ซี แฟนคลับทุกๆท่านนะครับมาพบมาพ้อกันคือเก่านะครับกับช่องวิถีบ้านนา Official นะครับมากับบรรยากาศนะครับแดดนะครับพี่น้องหลังจากฝนตกไปนะครับนะครับสำหรับมื้อนี้นะครับก็มาทักทายกันคือเก่าเนาะนะครับเมื่อคืนก็ผ่านไปนะครับสำหรับงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับมื้อนี้ก็มาพบนะครับ ไปพบนะครับกับทีมงานนะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพง ทีมงานน้องฮักแพงนะครับ อยู่นะครับวัดแจ้งสว่างนะครับตำบลตากลางนะครับ บ้านตากลางพี่น้องนะครับอำเภอท่าตูมนะครับ จังหวัดสุรินทร์นะครับกะไปให้กำลังใจนะครับด้านหน้าเวทีนะครับได้นะครับสำหรับคืนนี้นะครับสอดแจ้งพี่น้องนะครับขอแต่ฝนนะครับ ช่วงนี้ก็มีอุปสรรคเรื่องฝนนะครับ ที่สิทำให้การแสดงบ่ราบรื่นนะครับ แต่ว่าหวังว่านะครับ มื้อแลงนะครับ คงสิบ่มีฝนไปรบกวนเนาะพี่น้องเนาะนะครับก็อย่าลืมนะครับให้กำลังใจนะครับ ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ หรือให้กำลังใจศิลปินนะครับ หรือน้องฮักแพงนะครับ อยู่สุรินทร์เด้อพี่น้องเด้อนะครับนะครับสำหรับกลุ่มปิดนะครับ อันนี้ทางวงเพิ่นก็ยังบ่ได้แจ้งนะครับว่าสิมีมื้อใดอีกนะครับสำหรับกลุ่มปิดนะครับก็รอติดตามนะครับ จากเพจสาวน้อยหรือจากเฟซมอสโจนะครับ ว่าเพิ่นสิเฮ็ดอีกมื้อใดนะครับ กลุ่มปิดนะครับ <coughs> ช่วงนี้ก็ฝนตกนะครับฝนตกทุกวันนะครับ ช่วงนี้นะครับ มันก็เริ่มเข้าหน้าฝนแล้วเนาะพี่น้องนะครับ เริ่มเข้าหน้าฝนแล้วนะครับ ก็จะมีอุปสรรคเรื่องฟ้าเรื่องฝนนะครับ เกี่ยวกับการแสดงนะครับคันมันบ่แห้งนะครับ มันก็พอได้อยู่พี่น้องคันตกหนักๆนะครับ มันก็บ่ได้เนาะมันก็อุปสรรคกันละนะครับสำหรับน้องฮักแพงนะครับก็มีมาลัยนะครับ จากพ่อพ่อแม่แม่นะครับคู่มือคู่มือพี่น้องนะครับ ดีใจนะครับ ดีใจกับน้องนะครับ ดีใจกับน้องนะครับ ที่มี เอฟ ซี นะครับแฟนคลับพ่อพ่อแม่แม่นะครับ ให้ความรักให้ความเอ็นดูนะครับ ให้การสนับสนุนนะครับ support นะครับ เรื่องเกี่ยวกับกำลังใจแล้วก็เป็นมาลัยนะครับนะครับกะน้องการพัฒนานะครับฝึกฝนอยู่คู่มือคู่มือนะครับ ได้ยินข่าวมาว่านะครับ ก็ได้รับนะครับ เพลงใหม่ นะครับมาอีกแล้วนะครับก่อนสิลงกทมนะครับ ก็ได้รับโจทย์เพลงใหม่นะครับมาอีกแล้วนะครับ จะจะเป็นเพลงอย่างนั้นนะครับคอยติดตามนะครับ พี่น้องน้องกันนาสิหัดอยู่นะครับ น่าจะหัดนะครับเพราะว่าทุกเพลงนะครับเอามาน้องจะ หัดร้องนะครับหัดรำก่อนนะครับจะมี พ่อครูแม่ครูนะครับเป็นคนบอก นะครับ ว่าลอง จังซี่จังซี่ให้มันถูกต้องนะครับ ก่อนที่ขึ้น sound check นะครับแล้วก็ก่อนที่นำมา แสดงไอ้นำมาโชว์บนเวทีนะครับ นะครับ ในทุกๆเพลงนะครับ ถือว่านะครับน้องนะครับมีความตั้งใจ นะครับ ฝึกร้องฝึกรำนะครับในทุกๆวันนะครับ นะครับฝึกนะครับเพื่อที่ไปต่อยอดนะครับอยู่วงสองนะครับ วงสาวน้อยรำเพลินโชว์นะครับเปิดวงนะครับ วันที่สามสิบเอ็ดสิงหา นะครับ สามสิบเอ็ดหา นะครับอีกพฤษภา มิถุนากรกฎา สิงหาประมาณสี่เดือนนะครับพี่น้องสี่เดือนกว่านะครับ กับวันที่ยี่สิบเก้ามิถุนายนนะครับกับปิดวงสาวน้อย นะครับ แล้วก็สิมี เวที นะครับนักร้องศิลปินของ สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับไปตั้งพร้อมนะครับเมื่อนั้นนะครับแต่บ่แม่นเมื่อเปิดวงในพี่น้อง นะครับ ถ้าจะพูดแบบนึงอะ เป็นวันเกิด นะครับวันเกิดของสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ พี่น้องก็ค่อยติดตามเบิ่งว่า สิมีแบบใด นะครับทางทีมผู้บริหารนะครับ เพิ่นสิเฮ็ดแบบใดนะครับในมื้อนั้นวันที่ยี่สิบเก้านะครับมิถุนายนนะครับเป็นวันปิดวงของสาวน้อยเพชรบ้านแพง นะครับ <coughs> เครื่องแสงสีเสียงนะครับจะยิ่งใหญ่อลังการแค่ไหนนะครับก็คอยติดตามชมนะครับผู้ที่ ท่านที่บ่ได้ไปหน้างาน นะครับ ก็ซื้อบัตรนะครับซื้อบัตรกลุ่มปิดนะครับได้สำหรับวันนั้นนะครับเพราะว่า เป็นราคาก็ค่อยติดตามจาก เพจสาวน้อยหรือบอสโจนะครับเพิ่นสิแจ้งมานะครับว่าเมื่อนั้น ราคาบัตรออนไลน์เท่าใดนะครับบัตรหน้างานเท่าใดนะครับสำหรับวันที่ยี่สิบเก้ามิถุนายนนะครับ นะครับก็อย่าลืมนะครับสำหรับมือแรงนะครับผู้ใด นะครับพ่อพ่อแม่แม่นะครับ เอฟ ซี ท่านใดนะครับอยากจะมอบนะครับ กำลังใจนะครับให้ น้องฮักแพงนะครับก็ โอนไปที่บัญชีแม่แหม่มนะครับหรือทักไปบอกเพิ่นก่อนก็ได้ไปขอหมายเลขบัญชีก่อนก็ได้นะครับ บัญชีแม่แหม่ม นะครับ สีน้อยสีหลายนะครับก็คือเก่าพี่น้องยินดีต้อนรับนะครับยินดีต้อนรับนะครับ นะครับ ให้ แล้วมีความสุขให้แล้ว ไม่เดือดร้อนใครไม่เดือดร้อนตัวเอง ให้แล้ว รู้สึกดีนะครับ ให้เลยพี่น้องนะครับมาว่ากันนะครับสีมากสีน้อยนะครับ ได้เมิดนะครับ ยินดีรับ นะครับ เข้ากับสีได้เบิ้งนะครับการพัฒนา นะครับแต่ละมือแต่ละมือของน้องนะครับไปน้ำกันพี่น้องเบิ้งความสำเร็จของน้องไปน้ำกันนะครับ นะครับ แล้วก็ติดตามช่องต่างๆนะครับที่ทายน้อง นะครับในทุกๆวันนะครับมีหลายช่องนะครับที่อยู่ในวงนะครับที่คาย กิจวัตรประจำวันนะครับของน้องนะครับช่วงตั้งแต่ตื่นนอนมานะครับพักผ่อนแล้วตื่นนอน มาหอดเวทีอยู่หลังเวทีแต่งหน้าขึ้นโชว์อย่างหลายๆอย่างนะครับก็มีช่องหลายๆช่องนะครับ ที่ถ่ายนะครับถ่ายน้องนะครับ ลงคลิปให้พ่อแม่ เอฟ ซี เบิ่งแล้วก็เป็นช่องของน้องเองด้วยนะครับที่ถ่ายแล้วก็ช่องแม่ติ๋มช่องพ่อโก้ช่องพ่ออาทิตย์ช่องโอ้ยหลายนะครับพี่น้อง นะครับพ่อก็ติดตามเบิ่งคลิปนะครับสนับสนุนนะครับได้นะครับ ก็ถือว่า เท่ากับได้สนับสนุนเนาะได้เบิ่ง พัฒนาการ นะครับ ทั้งการร้องการรำ นะครับ ของน้อง มาตั้งแต่ วันแรกนะครับปลาเขามากับสามเดือนกว่าแล้วนะครับพี่น้อง เขาก็อยู่เคียงข้างน้องมาตลอดนะครับ คอยเป็นเกราะกำบังนะครับคอยปกป้องนะครับ สิ่งที่เข้ามานะครับ เฮาก็สิสู้นะครับไปน้ำกันนะครับ ไปกับน้องนะครับเอาพี่น้องคลิปนี้กับฝากไว้ส่ำนี้แล้วครับ นะครับก็มีข่าวข้าวยังนะครับกสิมานำเสนอนะครับมาเว้า ให้พี่น้องฟัง นะครับก็ขอบคุณหลายๆนะครับขอบคุณเอลีนะครับกับการติดตามช่องวิถีบ้านเฮา Official นะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดถูกใจ นะครับ คอมเมนต์ให้กำลังใจนะครับขอบคุณมากๆขอบคุณจริงๆ สวัสดีครับผม